สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้มาพบกับผมนิกรทั้งสองน้องได้ครับ วันนี้พาพี่พาน้องมาเปลี่ยนกระถางบอนครับบอนมันใหญ่ขึ้นเรื่อยเนาะกระถางมันน้อย เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ใส่กระถางแบบนี้ที่หาต้นเลย เอาเปลี่ยนมาเปลี่ยนกันเลยครับแดดฮ้อนเนาะใส่หมวกนะ มีเวลาช่วงนี้ก็เลยมาอันนี้ช่วงนี้เนาะครับเนาะ ย่านหัก ถนอมถนอมนิดหน่อยก็ นี่ หากมันเต็มเลยเห็นไหม นี่ เดี๋ยวมาตั้งไว้ เบ้าแตก
อย่าให้เบาสูงประมาณนั้นค่อยเอาใส่ข้างๆนะ เลี้ยงกะ ดูแลเนาะจ้ะเลี้ยงแล้วก็ฮักเนาะต้นไม้น้องก็เป็นนิกรก็เป็นคนฮักต้นไม้เนาะ
เอามาต้นนี้หน่อยอยู่เลย
มักปลูกที่ก็บ่หลายก็มักปลูกปลูกจนเต็มพื้นที่ไปหมดแล้ว
ต้นใหญ่
<laughs> ความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ มีอยู่4-5ต้นจ้ะ ก็เป็นต้นธรรมดาเนาะจ้ะต้นงามๆก็บ่ได้ซื้อบ่มันแพงเนาะจ้ะเนาะ
ลืมซื้อเหรอซื้ออย่างนี้
ก็บ่เป็นหยังเฮาบ่ได้บางเที่ยก็เขียนชื่อใส่ไว้มันก็ รดน้ำมันก็หลุดไปนะ
ไป
อันนั้นเฮาเพิ่นก็บอกแต่ตอนน้องลืมเนาะลืมจดไว้ก็บ่กล้า
ต้นนี้เขาบอกว่าสหัสเดชะว่าท่านต้นนี้
พี่เอามาตั้งไว้ข้างนอกพี่โตแล้วน่ะแล้วยังบ่ต้องแน่นเด้อพี่มันบ่มักแน่น
เดี๋ยวมันยุบ เดี๋ยวที่มันยุบ รดน้ำหลายที่ยุบเอาเสร็จแล้วครับหนึ่งต้น ครับเสร็จแล้วหนึ่งต้นเนาะ
ซ่ามันบ่ได้ใหญ่ก็เลยเปลี่ยนเลยเนาะเปลี่ยน2รอบแล้วแต่ก่อนกระถางน้อยๆหนึ่งจ้ะ ไปเอามามันใหญ่ขึ้นก็ต้องเปลี่ยนเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมันสิแน่นไป
ต้นที่สอง ต้นนี้เขา
ต้นนี้เพิ่นซื้อมาเองเด้อเพิ่นถนอมคักเด้อจ้ะเด้อนี่
ถนอม โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหูว่าซื้อมาเท่าไหร่ บ่กล้าบอกแม่บ้านเดี๋ยวเขาว่า <laughs> ต้นนี้ซื้อมาหน่อยกว่านี้ได้150ครับ เขาบอกว่าสหัสเดชะว่าท่านต้นนี้150คุณเด้อผมซื้อมา เขาบอก170ต่อเขาได้150ถนอมถนอมย่านหัก หักทะลุมาถึงข้างใต้
หากมันงามดีล่ะระวังมันสิหัก
โอ้ยย่านหักอยู่
ลงดีๆอย่าเบาให้เบามันแตกอย่าให้เบามันแตก
ย่านไหลหัก ย่านเบ้าแตกย่านไหลหัก
ลงไปอีกเอาดินออกอีกพี่อย่ามันสูงกว่ากระถางเลย บอนมันมีหัวบ่เป็นหยังแต่ต้องมานั่งเลี้ยงใหม่เดี๋ยวมันสิสาเด้อ
หักเดชะเด้อ เดี๋ยวที่หาใหม่มาเสียบใหม่ใหม่
มื้อนี้ก็มาอัปเดตที่นี่ก่อนเพิ่นเปลี่ยนกระถางต้นไม้เนาะจ้ะเนาะ
กัน
อันผู้เพิ่น ให้มาเพิ่นก็บอกซื้อมาทุกต้นนะเจ้าของเพิ่นลืมนะบ่ได้จดไว้จ้ะ
อัปเดตมาบอกเลยเด้อเอ้ย
ดูนี่มี
คอมเมนต์บอกเลยเด้อ
พักพวกมากินข้างนองใบแหว่งเลยนี่หากันซุมื้อนะต้น ตัวนอนนี่บ่ได้เลยเนาะนอนเขียวอ่ะ เปิดเบิ่งซุมื้อยังโดนอยู่นะ
ใหญ่เนาะไอ้หอกไอ้หนอนนี่ เปิด เบิ่งไต่ใบทุกมื้อทุกมื้อก็ยังเห็นทุกมื้ออยู่ มันมาแบบไหน ยังใบก้ามปู ไม่ได้ซื้อมาดอก เอามาจากใต้พุ่นครับ
เพิ่นเอามาหมกเพิ่นมักไว้จากหม้องที่ทำงานเพิ่นมาเพิ่นก็ใส่กระสอบ
ก้าน ใบก้ามปู
พอแล้วจ้ะพอแล้วบ่ต้องล้น
ร่นดอกเด้อมันหัก เดี๋ยวนี้มันเป็นใบใหม่ ใบ เอา
ยกขึ้นมาไว้ข้างบนแล้วจ้ะ
เอา
นี่จ้ะเรียบ
มันสิโดนแดดเหี่ยวก่อน
บ่เหี่ยวดอกเพราะว่า
ยังใบหักโอ้ย มันหักอยู่เก่าแล้วเนาะ
เดี๋ยวค่อยใส่จ้ะเปลี่ยนไปก่อน เบามันบ่ได้เป็นหยังบ่เป็นหยังมันเหี่ยว เขาเอิ้นเบาเนาะน้องก็เอิ้นเบาเนาะเบาบ่แตกบ่เป็นหยัง นี่จ้ะเปลี่ยนแล้วเนาะสิบ่ต้องเปลี่ยนอีกหรือสิได้เปลี่ยนอีก <laughs> มันใหญ่ขึ้นเรื่อย
เปลี่ยนดอกเปลี่ยนอีกดอกแค่นี้แหละ
ระวังหักเด้อกำลังนอหลายน้ำพี่นะ บีบขาเนี่ยน้องเพิ่งเปลี่ยนได้ต้นน้ำพี่
โอ้มีไส้เดือนพร้อมเอาดีแล้ว
นั่นละมันมี ใส่เดือนนะถือว่าบุญดินสมบูรณ์ วันนี้ก็อัปเดตปลูกเปลี่ยนกระถางต้นบอนสีเนาะจ้าเนาะ บอนหยังกับต้นไม้ขอเป็นต้นไม้เฮากะ ปลูกแล้วสบายใจหมดแล้วเนาะจ้ะเนาะ อยากได้ต้นงามๆคือเพิ่นอยู่แต่ราคามันก็สิมีราคาเนาะ <laughs>
ปลูกไปขายหรอกปลูกไปเบิ้ง
ปลูกไปเบิ่งซื่อๆจ้ะเราบ่ได้มาปลูกขายปลูกไว้ เฮ็ดงานเมื่อยๆมานั่งเบิ่งก็สบายใจเนาะจ้ะเนาะ คิดคือน้องอยู่บ่ <laughs> น้องอันหันแต่ยังมาอันเมื่อยๆก็มาย่างเบิ่งต้นไม้แล้วก็สบายใจแล้วก็โอ้สดชื่น จ้ะเปลี่ยนแล้ว3กระถางแล้วจ้ะ เดี๋ยวก็สิเปลี่ยนอีกเหลือ2กระถางจ้ะ ระวังเด้อมันมีหน่อน้อยด้วยนำจ้ะมันสิหักของน้อง
มีไส้เดือน
ตอนเอามาต้นน้อยๆหนึ่ง
มีไส้เดือนพร้อมเห็นไหม
เออนั่นล่ะสร้างมันนั่นล่ะดีดีเออดี
ไส้เดือนไส้เดือน ไส้เดือนนี่แหละเฮ็ดให้ต้นไม้ดีต้นดี
ยกขึ้นเบิ่งนำมือพี่นำกระถางนำพี่นะ โอเค
เสร็จแล้วครับ
แล้วละแล้วอีก
กระถางหนึ่งเสร็จแล้ว
มาเหลือกระถางสุ
เสร็จแล้วกระถางหนึ่งเหลือกระถางหนึ่ง
ดท้ายแล้วจ้ะนี่ <laughs> เป็นหมดกระถางสุดท้ายแล้วจ้า
กระถางสุดท้ายดิน
<laughs> หากงามคักตอนนั้นน่ะโอเคจ้าจ้านั่นน่ะ ระวัง อ่ะ ก็มาอัปเดตการเปลี่ยนกระถางต้นบอนให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ จ้ะ หน้าฝนแล้วต้องคอยระวังตัวอันหยังกับพี่คะหนอนเขียวเขาเอิ้นตัวหยังกับพี่
บุก
บ่เขาเอิ้นอีกอย่างหนึ่งนะตัวเขียวๆงามๆ หลายคักหน้านี่หลายจ้ะ เพราะว่ามันมาวางไข่ไว้มันก็เริ่มฟักแล้ว เอามือเลอะว่าซั่น
เอาคลิปนี้ผมก็ขอจบไปแค่นี้นะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ไม่ได้พลาดคลิปต่อไปของน้องนะจ๊ะนะครับเด้อสวัสดีครับ
จ้ะ